ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โพกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 9 กันยายน 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นของวันนี้ อินโดนีเซียประกาศรังเหย้ารับมือทีมชาติไทยความจุสูงท็อปของอาเซียนเลยนะ โดยทีมชาติอินโดนีเซียประกาศใช้สนามเกราโลบรุงกาโนหรือสนามเสนายันเดิมเป็นสังเวียนแข้งรับมือทีมชาติไทยศึกฟุตบอล AFF Mitsubishi Electric Cup 2022 โดยทีมชาติอินโดนีเซียภายใต้การนำทัพของกุนซือเกาหลีใต้ชินตายังอยู่กลุ่ม A ร่วมสายกับทางทีมชาติไทยฟิลิปปินส์กัมพูชาและก็ผู้ชนะระหว่างติมอร์เลสเต้และก็บรูไนซึ่งล่าสุดนั้นทางสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียออกมาประกาศใช้สเตเดียมอูชามาเกราโลบรุงกาโนเป็นรังเหย้าสังเวียนแข้งรับมือทีมชาติไทยซึ่งทั้งคู่จะพบกันในวันที่ 29 ธันวาคมโดยสนามแห่งนี้มีความจุสูงถึง 7.71 หมื่นที่นั่งเลยทีเดียวนะ ครั้งล่าสุดที่ทีมชาติไทยบุกไปเยือนสนามแห่งนี้ผลปรากฏว่าทัพช้างศึกเอาชนะทัพการูด้าไปได้ 3-0 ณ ตอนนั้นทัพช้างศึกนำทัพมาโดยกุนซือญี่ปุ่นอากิระนิชิโนะนั่นเองครับนะผมเป็นว่างานนี้ต้องมาเจอสังเวียนแข้งนี้อีกครั้งสนามหญ้าใบใหญ่ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรในยุคของมาโน่ โพกิ้งในครั้งนี้ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ กระหึ่มเวทียุโรปทุ่มคว้ากวงไห่สตาร์ทีมชาติเวียดนามจาก Pau FC ในครั้งนี้ โดยงานนี้รวบรวมเม็ดเงินทุ่มคว้ากวงไห่กลับวีลีกให้จงได้หลังจากทางเหงียนกวงไห่แข้งระดับซุปเปอร์สตาร์ทีมชาติเวียดนามเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ที่ยุโรปเมื่อช่วงต้นฤดูกาลกับ Pau FC พร้อมกับได้รับโอกาสยืน 11 ตัวจริงทันทีในช่วงแรกแต่ทว่าหลังจากนั้นเหงียนกวงไห่คนนี้เจ้าของฉายาเมสซี่แห่งเวียดนามก็ได้รับโอกาสในการลงสนามน้อยลงไปเรื่อยๆจากการได้รับโอกาสในการลงสนามตั้งแต่ 68 นาที 63 นาที 27 นาที 17 นาที และก็ 5 นาทีในครั้งนี้ โดยจนกระทั่งเกมล่าสุดที่พบกับทางอาร์เซนเอเชียนเหงียนกวงไห่นั่งสำรอง 90 นาทีเต็มเป็นครั้งแรกล่าสุดนั้นกระแสมาแรงเป็นอย่างมากทีมยักษ์ใหญ่ในวีลีกกำลังรวบรวมเม็ดเงินยื่นข้อเสนอไปยัง Pau FC เพื่อที่จะดึงตัวเหงียนกวงไห่แข่งระดับซุปเปอร์สตาร์ทีมชาติเวียดนามกลับมาเล่นที่วีลีกกันอีกครั้งซึ่งตามการรายงานระบุได้ว่าพวกเขาไม่ปล่อยแนวรุกสตาร์ทีมชาติเวียดนาม ที่ต้องนั่งสำรองในยุโรปนานขนาดนี้ไม่เช่นนั้นอาจส่งผลต่อฟอร์มการเล่นรวมไปถึงผลงานของทีมชาติเวียดนามในอนาคตอันใกล้นี้ก็เป็นได้โดยสถานการณ์ปัจจุบันของ Pau FC แข่งทั้งหมด 7 นัดเก็บไปทั้งหมด 4 แต้มรั้งอันดับที่ 20 ของตารางคะแนนจากจำนวนทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด 20 ทีมในครั้งนี้ เป็นว่างานต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าทีมไหนของเวียดนามจะดึงเขากลับสู่ทีมในครั้งนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ สะเทือนญี่ปุ่นบทสรุปไทย U19 ปีกับทางซัปโปโร U19 ปีโดยการเคลื่อนไหวของเยาวชนไทย 22 คนเดินทางฝึกทักษะลูกหนังที่ประเทศญี่ปุ่นกับสโมสรฮอกไกโดคอนเซซัปโปโรทีมชั้นนำศึกเจลีกของญี่ปุ่นในช่วงระหว่างวันที่ 27 สิงหาคมถึง 10 กันยายนล่าสุดไทย U19 ปีนำทัพมาโดยอดีตกุนซือทีมชาติไทยโค้ชโชค โชคทวีพรหมรัตน์นำทีมลงสนามดวลกับแข้งทีมสโมสรฮอกไกโดคอนเซซัปโปโร U19 ปีที่สนามซัปโปโรซ็อกเกอร์อามิวเมสพาร์คโดยการแข่งขันดังกล่าวแบ่งออกเป็น 2 ครึ่งเวลานะฮะครึ่งละ 40 นาทีที่สำคัญการแข่งขันในครั้งนี้มีแมวมองจากบรรดาสโมสรในเจลีกเดินทางเข้าไปชมเกมเพื่อจะดูฟอร์มของนักเตะไทยในครั้งนี้เพิ่มเติมกันด้วยผลปรากฏนะว่าเจ้าหนูเยาวชนไทยโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นฝ่ายเฉือนเอาชนะทีมชาติญี่ปุ่นฮอกไกโดคอนเซซัปโปโรไป 1-0 ในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาจริงนะฮะยกนิ้วโป้งให้เลยเด็กๆกลุ่มนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันอีกครับเปิดค่าตัวสุภโชคหลังจบ 6 เดือนกับทางคอนซะต้องจ่ายหนักเท่าไหร่กันแน่ให้กับทางบุรีรัมย์ในครั้งนี้ โดยงานนี้สุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทยที่สร้างผลงานอย่างยอดเยี่ยมที่ประเทศญี่ปุ่นช่วยทีมเก็บคะแนนสำคัญในช่วงท้ายเกมถึง2แมตช์จากการแอสซิสต์อย่างเหนือชั้นจากผลงานดังกล่าวส่งผลให้ค่าตัวของสุภโชคสารชาติกองกลางทีมชาติไทยพุ่งสูงถึง1ล้านยูโรซึ่งเป็นค่าตัวสูงที่สุดนับตั้งแต่เขาค้าแข้งมาซึ่งสัญญาของสุภโชคถูกเซ็นไว้อยู่ที่6เดือนและหลังจากนี้คาดกันว่าสุภโชคสารชาติจะถูกเซ็นสัญญาซื้อขาดจากบุรีรัมย์อย่างแน่นอนในเร็ววันนี้ โดยคาดกันว่าค่าตัวของสุภโชคหลังหมดสัญญา 6 เดือนหากฮอกไกโดคอนซัปโปโรต้องการซื้อขาดสุภโชคสารชาติมาร่วมทีมอาจต้องจ่ายเม็ดเงินจำนวนสูงถึง 1.5 ล้านยูโรให้กับทางบุรีรัมย์โดยสถานการณ์เช่นนี้จะคล้ายกับตอนที่ชนาธิปสงกระสินค้าแข่งกับทางฮอกไกโดคอนเซซัปโปโรก่อนที่สุดท้ายแล้วจะถูกเซ็นยาซื้อขาดมาจากทางเมืองทองด้วยมูลค่ามากถึง 1.5 ล้านยูโรเลยทีเดียวด้วยระยะเวลาเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นในตอนนั้น นะผมเป็นว่างานนี้เดี๋ยวได้ดูกันอนาคตของเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติคนนี้จะได้อยู่ต่อกับทางฮอกไกโดคอนเซซัปโปโรหรือไม่ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ มือหนึ่งเวียดนามดังวันลำโชว์เซฟช่วยบินดินลิ้วรอบรองบอลถ้วยในครั้งนี้ โดยดันทีมทัพดาวทองกลับมาโชว์ฟอร์มเยี่ยมกันอีกครั้งหลังช่วยบินดินต้นสกัดในศึกวีลีกเอาชนะเกมบอลถ้วยผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จโดยการนี้เมื่อวันที่ 8 กันยายนที่ผ่านมานางวันลำเพิ่งจะย้ายจากทางเซเลโซโอซาก้า กลับมาร่วมงานกับทางบินดินทีมวีลีกประเทศเวียดนามและก็ได้รับโอกาสในการลงสนามช่วยทีมอย่างต่อเนื่องในครั้งนี้โดยก่อนหน้านี้ได้รับโอกาสในการลงสนามช่วยทีมในเกมวีลีกด้วยการเก็บคลีนชีทพาทีมเอาชนะฮานอย FC ทีมจ่าฝูงไป 3-0 ต่อด้วยเก็บคลีนชีทในการแข่งขันฟุตบอลถ้วยเวียดนามครับเสมอกับทางเวียดเทลไป 0-0 ก่อนที่จะมาสามารถเอาชนะได้ด้วยการโดนจุดโทษ 5-3 ผ่านเข้าไปลุยในรอบรองชนะเลิศได้สำเร็จสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของบินดินจะพบกับทางไฮฟองในศึกวีลีกวันพุธที่ 14 กันยายนเวลา 18 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยในครั้งนี้ใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ เทพอาร์มอัปเดตสภาพก่อนร่างกายเจ็บหนักก่อนจะลุ้นช่วยตัวเล็กทีมชาติไทยนะ โดยสุภวุฒิเถื่อนกลางตัวดาวยิงตัวเก๋าโต๊ะเล็กไทยอัปเดตสภาพร่างกายหลังฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บเผยพร้อมลงเล่นสัมผัสเกมในศึกฟุตซอลคอนติเนนตัล 2022 ความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขันในรายการอุ่นเครื่อง Continental Futsal Championship Thailand 2022 ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากระหว่างวันที่ 11-16 กันยายนนี้ล่าสุดดาวยิงตัวเก่งของทัพตัวเล็กอย่างเทพอาร์มสุภวุฒิเถื่อนกลางที่ถูกเรียกตัวเข้ามาซ้อมกับทีมก็ได้ออกมาอัปเดตความพร้อมของสภาพร่างกายก่อนลงทำศึกในอีกไม่กี่วันข้างหน้าต่อจากนี้โดยเทพอาร์มสุภวุฒิเถื่อนกลางก็ได้ออกมาอัปเดตนะว่าจริงแล้วตอนนี้ผมก็เหลือแค่สภาพความฟิตครับส่วนเรื่องของการบาดเจ็บผมคิดว่าผมสามารถเล่นได้แล้วเพราะก่อนหน้านี้ผมก็ได้เตรียมกับทางชลบุรี FC มาโดยตลอดนะและก็ได้มาซ้อมกับทีมชาติก็ทำให้ความฟิตของผมดีขึ้นส่วนตัวแล้วคิดว่าในรายการอุ่นเครื่องอินเตอร์คอนก็คิดว่าน่าจะได้โอกาสในการลงไปสัมผัสเกมในครั้งนี้อย่างแน่นอนโดยแมตช์แรกเนี่ยเราจะเจอกับทางโมร็อกโกก็อยากให้ทุกคนเชียร์กันเยอะๆครับในรายการนี้ก็มีทีมดังมากมายไม่ว่าจะเป็นโมร็อกโกฟินแลนด์อิหร่านก็อยากให้ทุกคนเข้ามาเชียร์พวกเราจะทำตรงนี้ให้ดีสุดนะเพื่อเตรียมความพร้อมกับการแข่งขันในศึกชิงแชมป์เอเชียที่คูเวตกันต่อไป สำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยในรอบแบ่งกลุ่ม Continental Futsal Championship Thailand 2022 ที่อินดอร์หัวหมากสเตเดียมมีตารางดังต่อไปนี้เริ่มจากวันที่ 11 กันยายนทีมชาติไทยพบโมร็อกโกเวลา 19:30 น.วันที่ 13 กันยายนทีมชาติไทยพบกับทางโมซัมบิกเวลา 19:30 น.เช่นเดียวกันนะ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันก็ไปให้กำลังใจเทพอาร์มกันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ตัวทำเกมเผยสถิติธีราทรวีระเทพก่อนบิ๊กแมตช์บุรีรัมย์เจอกับทางเมืองทองโดยกันนี้สำหรับศึกลีโวในสัปดาห์นี้ยกให้คู่ซูเปอร์บิ๊กแมตช์ในวันอาทิตย์นี้ระหว่างบุรีรัมย์เปิดบ้านพบกับทางเมืองทองโดยในวันนี้จะขอยกสถิติ2ผู้เล่นคีย์แมนของทั้งสองทีมอย่างทางธีราทรบุญมาทันจากสโมสรบุรีรัมย์และก็วีระเทพป้อมพันธ์จากเมืองทองยูไนเต็ดซึ่งทั้งสองแข้งนั้นมีสถิติและก็ผลงานในศึกไทยลีกน่าสนใจเป็นอย่างมากโดยในเรื่องของการจ่ายบอลโดยรายแรกนั้นธีราทรบุญมาทันผู้เล่นที่จ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายและก็จบในพื้นที่สุดท้ายมากที่สุดนะฮะก็คือจ่ายบอลทั้งหมด 112 ครั้งสำเร็จ 80% จ่ายบอลสำเร็จแดนกลางสนาม 78% จ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้าย 93 ครั้ง จบในพื้นที่สุดท้าย 120 ครั้ง สร้างโอกาส 17 ครั้ง ต่อมาของทางฝั่งวีรเทพป้อมพันธ์จ่ายบอลสำเร็จ 89% จ่ายบอลสำเร็จแดนกลาง 82% จ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้าย 64 ครั้ง จบในพื้นที่สุดท้าย 105 ครั้ง และก็สร้างโอกาส 20 ครั้งสำหรับโปรแกรมฟุตบอลรีโว่ไทยลีก 2022 นัดที่ 5 เมืองทองจะบุกไปเยือนบุรีรัมย์วันอาทิตย์ที่ 11 กันยายน เวลา 19 นาฬิกา ณ สนามช้างอารีนา AIS Play ถ่ายทอดสดในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 9 กันยายน 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ